กราบสบายดีกราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง มากินข้าวแลงนำกันทุกคนมื้อนี้บ่าวขวัญได้เมนู อันนี้ก็สิเป็น นึ่งปลาทุกคน นึ่งปลานิล แล้วก็ ทอดปลานิลทุกคน เตรียมกินข้าวนำกันทุกคนเลย อันนี้น้องมวยเพิ่นกำลัง เตรียมตำบักหุ่งทุกคนเลย พาก็พากัน
สบายดีพี่น้อง
เลิกงานทุกคน
กำลังเตรียมกับข้าวกินแลงทุกคน ตอนนี้ก็สองทุ่มแล้ว
จะได้ก็ต้องขอโทษขออภัยส่งเสืออยู่ทางด้านหลังนะกะ มันเป็นอันบ่แม่นอันเอาง่ายๆกะ
มันรวมกันเลย
เรือนครัวสำรองทุกคนเลย
มันพอกับบอลลาวตากผ้านั่นแหละจ้ะ
เพราะว่า เจ้เพิ่นให้ เฮามาเฮ็ดกินอยู่ นี่แหละทุกคน ข้างๆห้องน้ำเพิ่นว่า บรรยากาศเมื่อวานนี่ก็ฝนตกทุกคนเลย เสียงกบเสียงเขียดฮ้อง อึ่งก็มีเด้อทุกคน บรรยากาศดี
ลวกผักบุ้ง
นี่เป็นลวกผักบุ้งทุกคน มื้อนี้เจ้กับเฮียเพิ่นก็บ่อยู่ทุกคนเลย บ่าวขวัญกับน้องมวยก็หาก็ได้ออกครัวทุกคน อันนี้ก็สิเป็นครัวแบบว่า มันบ่มีบ่อนไว้เนาะน้องมวย
อืม
คันเราสิเฮ็ดอยู่ข้างห้องมันก็
มันบ่แม่นครัวทุกคนมันเป็นเป็นบ่อน
คันสิว่าครัวมันก็บ่แม่นทุกคนเลยเฮ็ดกินพอ
เป็นเดินธรรมดานี่แหละ
พอสิว่า
แล้วแล้ว
มาทุกคนมากินข้าวนำกันบัดนี้ ตำบักหุ่ง ทอดปลา แล้วก็นึ่งปลาลวกผักบุ้งทุกคนอาหารบ้านเรา ก็ส่ำนี้แหละเนาะ จัดกันทุกคนเลยบัดนี้
มามาทุกคนกินข้าวนำกันเด้อ
แซ่บๆนำกันทุกคน
น้ำมันไม่เสร็จ น้ำต้มน้ำ
กราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
จิบกระเป๋า
บ่ทันกัน
เห็นอยู่บ่
ผ้าฮอดอาบน้ำทุกคน
เห็นเจ้าอยู่บ่เฮ้ย
เห็นอยู่ บ่ทันอาบฮอดน้ำทุกคนพากันกินข้าวก่อน หนึ่งปลา โอ้ยแจ่วบ่มีนะบัดนี้
กินกับตำบักหุ่ง
มันก็บ่เข้ากันนะ อืมคักอะไรทุกคนเอ้ย อืมทอดปลา ขออนุญาตใส่มือทุกคน
ทอดข้าว
อืมการทอดเบ็ดก็ดีเนาะ อันนี้ มันกินกับอันนั่นดอก
มื้ออื่นอย่างอุ่นก็ได้ พอดีเลยค่ะมื้ออื่นยังกินมื้ออื่นค่ะ
กินกับอันนั่นน่ะ
เจียวนะ
อืม มันเข้ากันเลย มันทอดนะเขากันดอกกับตัว
ยินแต่เสียงเขียดห้อง
คือค่ายบ้านเฮาทุกคนเอ้ย คล้ายๆย่ำไห้ย่ำหน้าเนาะ เสียงกบเสียงเขียดห้อง
ถอดสามตัวหน่อยทุกคนหนึ่งเอากับสองตัว หรือว่าบอกคันมานอยู่มันเนี่ย เป็นน้องมวยมันไปถ่ายคลิป
บ่แล้วทุกคนเลย จะได้เห็ดใหม่อีกแล้ว ตำแจ่วก่อน มันบ่เข้ากัน
บุกของผิด
อืม ส่วนมือทางหลัง บ่าวขวัญสิเฮ็ดพริกก่อนทุกคนเอ้ย กินบ่แล้ว มัน คันทอดนะเข้ากันอยู่กับตำ หนึ่ง
หนูว่าจะกินแบบนั้นก็ได้ทุกคน แต่ถ้ามาทอดกับหนึ่งทอดแซ่บทุกคน
มาดู
มาสอนน้ำมันออก
ฮะ
สอนน้ำมันออกจากแก้ว
เอาใส่ถ้วยไว้ซะก่อน พอแล้วแบบนี้ เอามาเนี่ย เฮ้ย มีดนะ แต่ก่อนบ่าวขวัญกับน้องมวยน่ะพากันกินข้าวน้ำมัน เจ้ทุกคน ที่นี่แล้วเงินเดือนออกแล้ว เราก็ได้ย้ายมัน ครัวทุกคนเลยบาดนี้ พากันซื้ออุปกรณ์ ครัวเนาะทุกคน เบิดเท่าไรน้องมวย เกือบ สองพันบ่ เกือบ สองพัน ทุกคนเลย
บ่รวมบ่รวมซื้ออยู่ซื้อกิน
<laughs> แล้วก็ผากเมื่อให้คิมน้อยอีก คิมน้อยจอมซนทุกคนเลย ตอนนี้ก็ ย้ายไปคิดฮอดเพิ่นกับ เมื่อเอาร้านมาอยู่นำ แต่ก่อนก็อยู่พู้นแหละบ้านน้องมวย น้ำลงอะแต่ว่าป่านนี้เนาะ
จักเด้อ ทุกคนก็ติดตามในเฟซในยังหาทุกคน โทรมาหาเพิ่นอยู่ แต่ว่า น้ำยังบ่ทันได้ลง ลงกับบ่แห้งค่ะ ขึ้นนะขึ้นไว ลงซะ
อันนี้ก็สูตรอันบ่าวขวัญฉีดเห็ดพริกหยังก็เฮ้ย เห็ดน้ำพริกทุกคน พอเห็นเจ้เพิ่นเฮ็ดแซ่บ แต่ว่าบ่าวขวัญเฮ็ดจักแซ่บหรือบ่ มาลุ้นนำกันว่ามันสิแซ่บบ่ อืม
เผื่อบางคนเห็นแล้วนึกว่าอิ่มทุกคน กินก่อน กินผ่าให้กว่าผ่ากินนะทุกคน มื้อนี้ยังดีทุกคนได้กินอาหารบ้านๆเฮา แต่ละมื้อน่ะ กินแต่ปลากระป๋องกับ
มาม่า
มาม่า
<laughs> มือใดก็มีแต่มาม่าทุกคนเอ้ย บ่าวขวัญรถจะบ่มีเหือบ่มีแห้ง
เมื่อได้กินมาม่าเฮาก็บ่อยากถ่ายทุกคนเบิ่งนะ
อีกอย่างเฮากับเฮ็ดเวียกมัน จักลงหยอกลงหยาทุกคนเอ้ยค่ะ บ่มีเวลาเฮาถ่ายคลิปจังได๋ก็ต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆ
แล้วจากมื้อจะสิหุงข้าวอัน นึ่งข้าวเหนียวกินทุกคน เพราะว่าเขาได้หมวดหวดได้อันหม้อเลยเด้
น้องมวยเห็ดกับบ่ล่างโคกล่างสากนี่ดิ
เผาเห็ดเผาแล้วเผามากินเนาะทุกคนหิวข้าวแห้ง
อัน เงินเดือนออกกันเดือนเมื่อกี้ทุกคนเลย พากันไปแมคโครบ่ ปาดเครื่องของหลายลีเนาะ บ่เคยเห็นจักเทื่อ ใหญ่อย่างนี้ทุกคน ว่าสิพากันซื้อเอาอีหยังก็ ใส่กรอบว่าฮอนดอกทุกคนเลย พวกใส่กรอกแหละ เลยบ่ได้ซื้อเพราะว่าตู้เย็นมันบ่มี นะ
อุตส่าห์อันขัวปกแปกปกแปก
ปิดได้เลย มันปิดอะไร
จะปิดบ่แต่จะปิดบ่
ปิดก็บ่เป็นทุกคนเลย
งัวมานั่นนี่สิเบิดแล้วได้
เน่าเลย
เดี๋ยวนี่ ทอดบ่เฮิงมันเลยบ่กรอบไปได้ทุกคน
โอ้ยหอยคักแต่เนาะ <laughs> ผงชูรสกว่า
เอายางหัด
กันแมงวัน
เอายางหัดไว้
แมงวันหลาย ทอดงัวทุกคนเอ้ย พูดว่าแมงวัน เก็บใส่
แรกก็เอาบ่วงตักทุกคนตะบงหงขอเอามือก่อน เพื่อกินข้าวแล้วอาบน้ำแล้วพอดีสามทุ่มกว่าๆทุกคน
อยู่นำกันแต่ว่าเฮ็ดกินบ่คือกันทุกคนบ่ควรกับน้องมวยนะ
บอกควันนะแบบ กินแบบผู้เฒ่าทุกคน แต่กินแบบแกงแบบจีแบบอะไรไปลงมวยเนี่ยหมักแบบ แบบผัดแบบจืดทุกคน
อืม
เบิ่งความอ้วนมันต่างกัน
นี่แหละบ่าวขวัญน่ะมักไปในนี่ทุกคน ปลาหนึ่ง
เอามาเทลงเนี่ยนี่
เอ้า มา
มันจะได้รสชาติอยู่
ยังครบหมูแดงวะ โอ้หมด อืมกินมันดูหาหมวย กินต่อทุกคนเฮาบัดนี้ก็สิได้ลาพี่ลาน้องไปเพียงเท่านี้เนาะ
จำแจวแล้วพอดีจบคลิป <laughs>